สวัสดีครับอยู่กับผมเทียโอนะครับ นะครับโอเควันนี้เราก็จะมาเล่น poke saga ที่เราสัญญากันไว้กันไว้นานแล้วนะครับ ก็เป็นอาทิตย์ได้แล้วมั้ง อืมไม่ถึงมั้ง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นก็เล่นตามผมได้เลย ผมจะเล่นผู้หญิงนะครับ เอาออกไปเสีย เขียนผิดนะครับ โอเคเว้นวรรคนิดหน่อย อ้าวเว้นวรรคไม่ได้อีก ฮ่าไม่เป็นไรครับ เอ อาร์ อูนะครับ โอเคออกไปอย่างนี้แล้วกัน เราจะมาเล่นกันเลยตั้งแต่แรกนะครับ โอเคโอเคมา เราจะไม่ตึงเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายผมคือเวลแปดห้านะครับผมจะทำอะไรแบบนั้นให้ได้นะครับ เจอ ผมจะถ่ายรัวๆนะครับ ไม่เสียเวลานะ เพราะไม่ได้ถ่ายนานแล้ว ที่จริงเวลห้ามันต้องคูณสองนะครับคูณสามมันต้องเวลสามห้านะครับ ผมก็จะเอาก่อนนะครับ ที่จริงผมก็เล่นไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเวลยี่สิบสามนะครับ ใช่สามป่ะยี่สิบสองนะครับ ก็ โหดพอสมควรนะครับ เราจะเล่นกันไปแบบช้าๆแล้วกันนะครับ โอเค หาไปเรารอโล โอเคอะไรเนี่ย อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย นี่ตรงสายนั่นแหละ ไป สี่สิบนะครับ โอเครอบนี้โปเกมอน อุ๊ยอาซิอุส เพราะว่าอาซิอุสโหดกว่าเดิมนะครับโหดกว่าซีการ์ดอีกนะครับ ตอนที่แนะนำในโปเกมอน poke saga นะครับก็ poke saga ตอนนี้ก็แนะนำเซเลบี้แล้วนะที่มันสามารถเพิ่มเลือดได้นะครับ นะครับแต่จะจะ คนไป จัดการเลยหนุ่ม โอ้เจ็บ ไม่เจ็บนัวเราเป็นธาตุไฟนะก็ชนะธาตุพืช จัดการเลย โอเคโอเค เราจะไปกันอย่างช้าๆนะครับ อุ้ยคงละ เวลามันเดินนี่เท่มากเลย แป๊บนึงครับ โอเคนะผมก็ได้ได้ได้ตัวไอ้ธาตุพืชมาอาจจะตีเบาก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองก่อนจัดการอืมฮิโตะแค่นี้ตีแรงกว่าตั้งเยอะ ผมไม่รู้ว่า ออโต้นี่ทำให้โลกน่าเบื่อไม่เล่นหรอก อืมอย่างแรงอะ เวลห้ายังยัง อยากเปิดเร็วๆจังเลยไอ้จกตีทุ่ม วิ่งโหดมากเลยอะ ถ้าน้ำตามในขนาดถ้ามาแรง สุดยอดจริงๆ ครับ แล้วก็ เอ้กิจกรรม รับรับ รับ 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 สะสม รับแต่อุ้ย เฮ้ย แจกนี่ด้วยเหรอ สิบ ใช่ โอเคกิจกรรมโซลบีแก๊งโซลบี ไปเลย แก๊งนกเก็ต กัน ตีเบา เจอหลุด ตีเบา โอ้ตีเบา การเลยเออ โอ้เจ็บเจ็บ เอออ่า ชนะแล้วโว้ย กลับอย่างเดียวเฮ้ เฮ้ เฮ้ ได้ได้ โอเค อืม โอ้ไม่ได้ อะไรวะ อันนี้คืออะไรปิกาจู สปิน เออเอาเช็คอินไปไหนวะ บัตรเจ็บจะรับแป๊บ เข้าด่าน ที่สองได้แล้ว โอเคจัดการอย่างรวดเร็ว เออ อืม เอ้ยอย่างง่ายเลย โอเคโอเค ผ่านไปได้เจ็ดนาทีแล้ว ผมบอกไปแล้วว่าจะไม่ให้เกิน สิบห้านาทีนะครับ ไปเช็คอินก่อน จัดการมาเลยนะครับ ผมจะไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะครับจัดการจัดการ โอ้ทำไมหน้าไป เนี่ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ปิกาจูอะ เช็คอินเติมเงินครั้งแรกก็อยากได้ เช็คอินอีกอะไรอ่ะ เช็คอินรอบสองยังมีอีกอ๋อ อันนี้อะไรโอเค ถ้าเราทำภารกิจนี้ได้เราก็จะได้โกดักนะครับ โกดักสุดหล่อจงตี โอเคนะครับ ไอไดอีสี่ได้โกดักแล้วครับ โกดักโกดักโกดักใช่โกดักไหม เย้โกดักจริงๆด้วย เย้ได้โกดักนะครับ ก็เล่นมาถึงครึ่งยังไม่เห็นได้โกดัก เพิ่ม เอ๊ะคลิปละสอง ขอสนิทมันกอดลูกหมีด้วยเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอสัตว์ลายสัตว์ สัตว์ โปเกมอนก็ต้องเพิ่ม เอ่อ skill damage skill damage ตีเบาไหมเนี่ย โอเคใช้สิบเพชรก็ใช้เถอะ นะเราจะประหยัดนะ เอ้ยเราจะไม่ประหยัด เติมที่ถึงไหนแล้วอัปเกรดโอเค ไปแล้วนะครับ เล่นเร็ว แต่ผมจะเล่นช้าๆนะ แต่ตอนนี้มันเล่นเร็วมากอะ ไม่รู้จะเอาไหนนะ อันนี้ต้องเวลสิบหกโกราก็ต้องเวลยี่สิบสอง เอาอื่นแล้วกัน เออสไลด์ปราบแม่งเลย โอเคถึงดาวสุดท้ายแล้ว เอ้ ยจัดการอย่างง่ายได้ อืม ขอโทษที่ทำให้ต้องรอนานนะ เออ ใช้ผิดไม่หรอกใช้ก็ได้ เยี่ยมกันนะเนี่ย ตามเลยอ่ะโอ้โหบวกเลือดด้วยได้บวกเลือดด้วย ผมอยากได้เซเลเบียผมจะเอา ถ้าตั้งเหรอจะเอาแค่ลิซาดอนแล้วก็ เดียก้าแล้วก็เซเลบีนะ ถ้าเดียก้ากับเซเลบีอยู่ด้วยกันมันจะโหดมากเลยนะ ผมชอบ อ้าวทำไม P E J R O สูงนะ แปดแปดแปดหนึ่งสอง เจ็ดเอ็ด นี่ได้รับตัวไฟฟ้าด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหอยากได้ จอบีซีนะ เอเด ได้แค่ตอนนั้นก็เล่นไปครึ่งนึงนะแค่เวลยี่สิบสามนะ จุดที่เราเรียกตัวกลางนะครับ ยังไม่ถึงเรื่องมือเราได้ กากมากเลย กูดาก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เลือกที่ห้าเลยนะครับ ผมเล่นเป็นนะเดี๋ยวนี้ผมไปดูกันนะว่าเล่นเป็นแล้ว มันเล่นยังไงนะครับ ก็กดตามนี้แค่นั้นแหละ อันนี้ผมจะไม่บอกเซิร์ฟนะว่าผมเล่นเซิร์ฟอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเล่นเยอะไปนะครับ กินอะไรเนี่ยดูจ้ะ ยากดรัว กินอะไรเยอะแยะนี่นะกดรัวลิสโด ไป กัดเข้าไป โอเคนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูนะครับคำวันนี้ก็สวัสดีครับ โอเคไปละ ได้อยู่ อ่าเอาให้ดักดูดูก่อนดักไรดักไรดักไรไข่โอก้าโอ้โห หืม บ๊ายบายครับ